กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคเอกชน จัดกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศล Recycle for Life We Can Run Fund for Legs เพื่อมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานกลางท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ตั้งเป้าหมายสนับสนุนการผลิตขาเทียม หนึ่งร้อย ขา มูลค่ากว่า สองล้านห้าแสนบาท มอบแก่ผู้พิการที่มีความยากไร้ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมรวบรวมกระป๋องอลูมิเนียมใช้แล้ว กลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิลให้ได้ สี่ล้านแปดแสนใบ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วีแคนรันฟันฟอร์เล็ก
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับที่เราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศลนะครับ Recycle for Life We Can Run Fund for Legs นะครับเพื่อที่จะส่งต่อขาเทียมหนึ่งร้อยขาให้กับมูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่านะครับก็งานนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับว่าเราต้องการลดขยะที่ต้นทางนะครับเอาบรรจุภัณฑ์กลับมารีไซเคิลนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือของรัฐก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร่วมกับภาคเอกชนนะครับในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับในการจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนะครับให้กับคนไทยแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กันด้วยครับก็จริงๆมันก็เป็นการจุดประกายนะครับในเรื่องของความร่วมมือหนึ่งร้อยขานะครับอาจจะไม่ได้มากแต่ก็สามารถส่งต่อโอกาสที่ดีให้กับพี่น้องคนไทยได้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับร่วมกับคนไทยทุกคนนะครับเพื่อพัฒนาประเทศนะครับให้เติบโตอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นการจุดประกายว่ากระป๋องอลูมิเนียมหนึ่งใบนะครับสามารถใช้ได้ทั้งตัวห่วงและก็ตัวกระป๋องในการที่จะกลับมารีไซเคิลวันนี้นะครับหลายบริษัทได้ทำงานร่วมกันรีไซเคิลไปแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายนี่ต้องการถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เราสามารถลดการใช้วัตถุดิบนะครับการนำแร่ใหม่นะครับกลับมาผลิตกระป๋องอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นการรีไซเคิลจะช่วยทั้งในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะครับซึ่งหนึ่งตันของอลูมิเนียมที่นำกลับมารีไซเคิลสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง เก้าจุดหนึ่งสาม ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ตามนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศไว้กับประชาคมโลกครับ ก็จะมีระยะ มินิมาราธอนนะครับก็คือสิบกิโลเมตรแล้วก็ไมโครมาราธอนก็คือห้ากิโลเมตรนะครับสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบนะครับโดยเราก็เน้นในเรื่องของการ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับจะวิ่งจะเดินสามารถทำได้หมดนะครับแล้วก็นักวิ่งที่อยากเข้ามาร่วมแข่งขันเราก็มีทั้งถ้วยรางวัลเงินรางวัลแล้วก็ เรื่องของการเชิดชูเกียรติต่างๆตรงนี้เข้าไปด้วยครับ ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ลานกลางสนามหลวงนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านให้มาร่วมกันนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนำกระป๋องอลูมิเนียมนะครับมาด้วยนะครับห้าใบนะครับต่อหนึ่งท่านเพื่อมาแลก ตัวเสื้อแล้วก็บิฟในการวิ่งนะครับ
ครับเชิญทุกท่านนะครับทั้งนักวิ่งและก็ประชาประชาชนทั่วไปนะครับมาร่วมวิ่ง เพื่อการกุศลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ นอกจากทุกท่านจะได้รับเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยยังยังได้ช่วยทำบุญด้วยครับ เพื่อมูลที่ขาเทียมนะครับซึ่งในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยมีการรณรงค์เพื่อหนึ่งร้อยขามูลที่ขาเทียมนะครับ มูลที่ขาเทียมนี่ก็มูลที่จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยนะครับเพื่อให้มูลที่นี้ได้จัดทำขาเทียมเพื่อคนพิการขาขาดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมูลที่ขาเทียมอยู่ได้ด้วยรับการรับบริจาคจากประชาชนจากมูลที่การกุศลต่างๆแล้วก็กิจกรรมครั้งนี้ก็ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการรณรงค์หารายได้เพื่อจัดทำขาเทียมให้แก่ผู้พิการขาขาดจำนวนหนึ่งร้อยขาครับเชิญเชิญชวนทุกคนครับร่วมวิ่งในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ก็เดี๋ยวมันจะมี คิว อาร์ Code สำหรับสมัครกันนะครับ ทั้งอย่างที่ท่านอธิบดีแล้วก็ทางท่านเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมได้ได้กรุณาพูดนะก็คือแบ่งเป็นสองระยะก็คือห้ากิโลเมตรแล้วก็สิบกิโลเมตรนะครับก็จะวิ่งผ่านสถาน ที่สำคัญสำคัญในวัดพระแก้วนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นสำหรับสิบกิโลเมตรก็วิ่งขึ้นสะพานนะครับสองสะพานพระรามแปดแล้วก็สะพานปิ่นเกล้านะครับเป็น ระยะทางที่น่าสนใจนะครับก็นำ กระป๋องนะฮะห้าใบมาแลกบิบแลกเสื้ออย่างท่านดีได้บอกนะครับก็คือจะมีสมัครได้ผ่านทางเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวก็จะมีการ โปรโมทแล้วก็สามารถจะ เข้ามาสมัครได้ครับ